นะ บอกตรงๆ แต่เจอแบบนี้สงสาร ประชาชนแทบจะทั้งประเทศรับไม่ได้ ขนาดสมาชิกพรรคเพื่อไทยยังทยอยลาออก มันยิ่งโกหกสังคม โกหกสมาชิกพรรค ไม่รู้ว่ามีการหลอกใช้กันหรือเปล่า เป็นพรรคที่สมัยหน้าน่าจะเหนื่อย และต่อมาเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม นางสาวปารีณาไกรคุปต์ อดีตสสราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ ได้โพสต์แสดงความคิดเห็น กรณีที่สสเพื่อไทยลุกขึ้นตำหนิการแต่งกายของนายปฏิพัฒน์ สันติพาดา รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1 ว่าผิดหวังเพื่อไทยหาเรื่องก้าวไกล จำได้สมัยนั้น นางสาวยิ่งลักษณ์เป็นนายก และปารีณาอยู่ในสภา เคยเห็นนางสาวยิ่งลักษณ์ไม่ใส่สูทไปประชุมที่สภาที่ทำเนียบด้วย วันนี้สังคมเห็นความอุจจาระ เพื่อไทยทิ้งก้าวไกลไปตั้งรัฐบาลกับพรรคลุงตู่ ก็สงสารก้าวไกลพอแล้วยัง